วันนี้ขออนุญาตมาเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ <laughs> ก็มีเรื่องที่เราต้องชี้แจงกันหลายครั้งนะครับในเกี่ยวกับเรื่องของทั้งวัดนาป่าพงแล้วก็ของท่านอาจารย์คึกฤทธิ์วันนี้เนื้อหาที่ผมจะ นำมาชี้แจงเนี่ยส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องเดิมที่เคยได้ชี้แจงไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้มีการชี้แจงไปแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะ เอาสิ่งที่ผมชี้แจงเนี่ยไปแปลความเป็นอย่างอื่นคือเรื่องแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ข้อกล่าวหาของสีกาเยอรมันคิดว่าหลังจากวันนี้น่าจะจบในเรื่องนี้ได้สักทีไม่ได้มีข้อกล่าวหาอะไรที่มีข้อสงสัยนะครับแล้วก็ผมไม่คิดว่า ทางวัดเองหรือว่าทางพระอาจารย์เองเนี่ยไม่สามารถชี้แจงข้อกล่าวหาได้สิ่งที่จะเอามาชี้แจงในส่วนแรกเนี่ยวิธีการในการที่เขาจะมากล่าวหาอยากให้ท่านเห็นภาพนะครับว่าเวลาที่มีข้อกล่าวหาลักษณะอย่างนี้มาเราชี้แจงไปแล้วเขามีกระบวนการในการที่จะตัดทอนหรือว่า ทำให้สิ่งที่เราชี้แจงไปไม่มีน้ำหนักอย่างไรส่วนที่เรื่องที่สองที่จะมาพูดก็คงจะเป็นเรื่องที่ คล้ายๆกับของเดิมนะครับก็คือในเรื่องข้อกล่าวหาว่ามีการใช้เงินอย่างไม่ถูกต้องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมเริ่มต้นด้วยข้อกล่าวหาแรกที่เกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินไปยังประเทศเยอรมนีนั้นน่ะ ท่านพระอาจารย์เนี่ยนะครับเป็นผู้เสียหายโดยตรง แต่ว่าถูกบิดเบือนจนทำให้ พระอาจารย์เนี่ยกลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้แทนนะครับสิ่งที่ยังถูกโต้แย้งอยู่ก็คือข้อกล่าวหาที่บอกว่าพระอาจารย์เนี่ยถูกดำเนินคดี ข้อหายักยอกทรัพย์ของมูลนิธิในประเทศเยอรมนีแล้วอัยการเนี่ยมีคำสั่งไม่ฟ้องเนื่องจากว่าความผิดไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศเยอรมนีเท่านั้นแต่เป็นความผิดที่เกิดขึ้นในเนเธอร์แลนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยไม่สามารถที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้เนื่องจากว่าอัยการไม่มีอำนาจในการสอบสวน ผมจะนำเรื่องนี้มาเป็นเรื่องแรกนะครับในการที่จะชี้แจงว่าข้อกล่าวหานี้เนี่ยเป็นความจริงหรือไม่ท่านจะเห็นว่าการแถลงครั้งที่แล้วของผมเนี่ยผมได้ขึ้นชาร์ตอันนี้ไว้ว่าเส้นทางของเงินนั้นน่ะมาจากประเทศไทยแล้วไปที่ไหนบ้าง สรุปสั้นๆก็คือมีการโอนเงินจำนวน สิบสองล้านสองแสนบาทไปยัง บัญชีของสีกาเยอรมันที่ธนาคารกรุงไทย คิดเป็นเงินยูโรประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น ยูโร หลังจากนั้นเนี่ยโอนไป ยังบัญชีสมาคมพุทธวจนะสองบัญชีด้วยกันเป็นเงิน สองแสนหกหมื่นหกพัน ยูโร หลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์นั้นน่ะนะครับมี การโอนเงินสลับซับซ้อนมากสุดท้ายปรากฏว่ามีการโอนเงินเข้าไปบัญชีของมูลนิธิในประเทศเยอรมนีเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่น ยูโรถามว่าเงินหายไปยอดไหนบ้างเงินที่โอนไปก่อนเนี่ยปรากฏชัดเจนว่าเป็นการโอนเงินไปเพื่อก่อตั้งมูลนิธิพุทธวจนะเยอรมนีไม่ได้โอนไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของพระอาจารย์สิ่งที่สองที่เป็นข้อสรุปได้ก็คือ พระอาจารย์นั้นไม่เคยถูกดำเนินคดีในข้อหาฟอกเงินในประเทศเยอรมนีมาก่อนเลย ในทางตรงกันข้าม สีกาเยอรมันน่ะได้ถูกดำเนินคดีในข้อหายักยอกทรัพย์โดยอัยการในประเทศเยอรมนีเนี่ยมีการฟ้องคดีแล้วก็คดีเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการพิจารณารอการขึ้นศาลอยู่นอกจากนี้สีกาเยอรมนียังได้ถูกพระอาจารย์ฟ้องคดีแพ่ง เรียกเงินที่ถูกเรียกเก็บไปโดยไม่สามารถชี้แจงได้นะครับอีกเป็นจำนวนเงินประมาณสิบสามล้านบาทนะครับคดีเนี่ยอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลในประเทศเยอรมนีแล้วก็ศาลก็รอการตัดสินคดีอยู่